สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอันนะครับ จาก The Easy House ครับ วันนี้เดี๋ยวอันจะมาอัปเดตตัวงาน แล้วก็จะมาตอบคำถามให้ ที่หลายคนสงสัยถามกันเข้ามานะครับ ว่าตัวตู้สามคูณหกครับ โดยปกติเนาะเราสามารถขนส่งได้สูงสุดคือสามคูณหกถ้าเราต้องการใหญ่กว่าสามคูณหกเราจะทำยังไงนะครับ แล้วมันแตกต่างยังไงระหว่างการซื้อตู้สามคูณหกแล้วเอาไปประกอบกันหน้างานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่กันทีละข้อเลย ตู้นี้จะมีขนาด สามจุดห้า เมตรคูณ ห้าจุดห้า เมตรนะครับ จะเป็นตู้ที่มีขนาดใหญ่มากกว่าสามคูณหกซึ่งเราจะทำการถอดประกอบเป็นทีละตู้ในการขนส่งนะครับ แล้วเอาไปเชื่อมติดกันหน้างานนะครับ เพื่อทำเป็นออฟฟิศที่มีพื้นที่ภายในขนาดกว้างครับ โดยการขนส่งเราจะผลิตไปเป็นตู้ๆนะครับ มีเสาเพื่อเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็การเรียงแผ่นนะครับสำหรับสามารถถอดประกอบได้ครับ ข้อดีของการที่ทำตู้แบบนี้หนึ่งคือมันจะไม่เกะกะผนังด้านในนะครับ ถ้าเราทำเป็นตู้สามคูณหก สองตู้ติดกัน มันจะมีตัวผนังด้านในนะครับทำให้เอ่ออาจจะดูไม่โปร่งหรือไม่โล่งนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็อาจจะน้อยลงครับ โอเคครับ เดี๋ยวอันนี้เราจะมาต่อกันที่ชั้นสองนะครับ อันนี้ลูกค้ามีความต้องการในชั้นสอง เราจะทำเป็นในส่วนของห้องประชุมนะครับ ซึ่งห้องประชุมจะมีขนาดความกว้าง ห้าจุดห้า เมตรคูณ สามจุดห้า เมตรนะครับ จะมีระเบียงทางขึ้นนะครับ อยู่ฝั่งด้านข้างครับตัวพื้นก็จะปูด้วยอลูมิเนียมลายตีนไก่นะครับสำหรับกันลื่น ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมีการต่อหลังคาด้านบนนะครับเพื่อกันฝนสาดด้วย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าครับ ตอนนี้ช่างกำลังเก็บงานอยู่เลยนะครับ เป็นงานตัวโครงสีเนาะ ตัวโครงสีเราจะใช้เป็นเหล็กนะครับกันสนิมแล้วก็จะทาสีขาวเพื่อให้ เป็นโทนเดียวกับตัวด้านในและผนังนะครับ ก็จะมีหน้าต่างนะครับเพื่อเสริมความโปร่งนะครับให้กับพื้นที่ภายในห้องครับ ก็คือห้องสามารถนั่งประชุมตั้งโต๊ะได้เลย พื้นด้านในนะครับจะมีความแข็งแรงโดยปูด้วยตัวสมาร์ทบอร์ดนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีโครงเหล็กอยู่นะครับ ก็คือสามารถอยู่กันได้หลายคนเลย โดยที่ไม่มีสั่นสะเทือนหรือว่าไม่อันตรายนะครับ ปลอดภัย อันนี้เป็นห้องประชุมนะครับ อันนี้จะมีการติดแอร์ภายในด้วย เดี๋ยวเราจะติดแอร์ไปจากที่นี่เลยนะครับ แล้วก็ยกไปส่งหน้างานได้เลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาสำหรับการไปติดหน้างานเลยสำหรับการทำสีลูกค้าจะแบ่งตัวสีนะครับเป็นสามชั้น ตัวด้านล่างจะเป็นสีเทาเข้มนะครับ ตัวตรงกลางจะเป็นสีเทาโทนอ่อนหน่อย แล้วตัวด้านบนจะเป็นสีขาวนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีตามความต้องการได้นะครับ เราสามารถพ่นแล้วก็แยกได้ตามความต้องการเลยครับ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับตัวตู้ ห้าจุดห้า เมตรคูณ ห้าจุดสาม เมตรนะครับ มีบันไดด้านข้าง แล้วก็มีตัวหลังคาเมทัลชีทด้านบนนะครับสำหรับการฝน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาทางช่องทางที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ